วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin ล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมาให้กำลังใจสำหรับชาวคริปโตชาว Bitcoin ทุกๆคนเนาะว่าโอ้โหตลาดลงแรงขนาดนี้มีเรื่องที่ดีอยู่บ้างไหมนะครับผมซึ่งก็อย่างเช่นเคยมีอยู่แล้วเนาะซึ่งการที่ตลาดลงเนี่ย ก็สามารถที่จะมองได้หลายมุมนะครับผมโอเคฝั่งหนึ่งก็มองว่าโอเคมันจะลงต่อไม่มีปัญหาอาจจะถูกก็ได้หรืออาจจะผิดก็ได้หรือว่าเรามองว่าขึ้นมันอาจจะลงก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับแต่ผมก็พยายามนำข้อมูลที่ มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับมาแบ่งปันกันในวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ข้อมูลนะครับผมของชาร์ตต่างๆนะแล้วก็ข้อมูลของตัว CPI ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญแล้วก็ใกล้ที่จะถึง แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับการประกาศในเรื่องของ inflation ที่กำลังจะถึงนี้ที่ทางสหรัฐอเมริกานั่นเองก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมยังไงก็อย่างเช่นเคยเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ Facebook ขออภัยที่ทาง Twitter ของคุณไมเคิลเซเลอร์กันก่อนเลยนะฮะก็เลยได้ว่าเรียกรอยยิ้มให้กับชาวคริปโตได้อยู่พอสมควรนะฮะก็ โพสต์รูปนี้นะครับผมก็สวัสดีวันจันทร์นะครับผมแล้วก็กลับไปทำงานได้แล้ว <laughs> ประมาณนั้นเนาะสำหรับชาวคริปโตนะหรือว่าสำหรับชาวบิตคอยน์นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานเฮฮาเนาะก็จะได้ไม่เครียดกันนะครับผมสำหรับในเช้าวันนี้นั่นเองนะก็เลยได้ว่ามาทั้งแก๊งนะครับผมโดควอนนะฮะทางเกสเกลนะครับผมคุณแจ็คดอซี่นะฮะโอ้โหหรือว่าท่านประธานาธิบดีนายิบบุกลี่นะฮะก็เอาเขาด้วยนะครับผมก็มีรูป สนุกสนานนะครับผมก็เรียกรอยยิ้มให้กับแฟนๆชาวคริปโตจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับคริปโตอะไรมากมายนักเนาะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะจริงๆแล้วลงกันทั้งโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะ S&P 500 NASDAQ นะฮะ รวมถึง Commodity นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Crude Oil นะครับผม Natural Gas Gold Silver Copper แดงอ่วมๆอยู่พอสมควรในขณะนี้เรียกได้ว่าโอ้โหคนกลัวหัวหด กันอยู่มากๆเลยนะครับผมในทั้งโลกเนาะก็ ถ้าใครใจได้ก็อาจที่จะซื้อหรือเปล่าเนี่ยผมก็ สุดแท้แล้วแต่นะครับผมก็ถือว่าถ้าใครมองว่าช่วงนี้เป็นโอกาสในการที่จะทำตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ในการเข้าซื้ออันนี้ก็ลองดูลองหาจังหวะกันดูแล้วกันนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่มันมีวิกฤตเนี่ยมันก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมออยู่ที่ว่าเราจะ จับจังหวะมันได้หรือไม่นะครับผมซึ่งถ้าใครมองว่าเฮ้ยตอนนี้วิกฤตแล้วเริ่มที่จะแบบตกอย่างรุนแรงแล้วก็ ลองศึกษาลองจริงจังกับมันลองโฟกัสกับมันในช่วงนี้บางทีไม่แน่นะอาจที่จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับเราก็เป็นไปได้นะครับซึ่งถามว่าการที่ราคามันตกลงมาแรงขนาดนี้มันเคยตกแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าจริงๆแล้วก็ต้องตอบว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงๆแบบนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูชาร์ตเนาะ Ethereum นะครับผม vs Amazon หรือว่าชาร์ตเปรียบเทียบกันเนี่ยก็คือเป็นชาร์ต Ethereum ในขณะนี้เทียบกับ Amazon ในช่วงตอนปี 1998 ในช่วงนั้นนะครับ ก็เหมือนกันทรงชาร์ตหรือว่าอารมณ์ของตลาดคล้ายๆกันเลยนั่นเองนะครับ ผมก็สามารถที่จะกลับขึ้นไปได้นะ แต่ก็ที่นี้นั้นมันอาจที่จะไม่ได้ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นว่าถ้ามันจะกลับมันกลับได้ไหมมันก็กลับได้ มันไม่ใช่ว่าลงอย่างเดียวแล้วมันจะไม่กลับมาเลย หรือว่าลงอย่างเดียวแล้วมันจะจบแล้วอะไรแบบนี้นะ ถ้ามันจะกลับมาก็กลับได้ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้หรอกนะว่า bottom มันอยู่ไหนนะยังก็ต้องโฟกัสช่วงนี้กันให้ดีเลยนะครับผมรวมถึงถ้าเราเข้าดูข้อมูลนะฮะเปรียบเทียบ Bitcoin ในตอนปี 2022 กับ Facebook ในตอนปี 2013 นะฮะก็เลยได้ว่าเหมือนกันแทบที่จะเด๊ะๆนะครับผมซึ่งก็ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นเหมือน Facebook ในตอนปี 2013 แหละ แต่แค่ให้สื่อให้เห็นว่าถ้ามันจะกลับมาอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะกลับมาได้ มันไม่ใช่ว่าหลุดแนวตรงนี้แล้ว จบแล้ว GAME over Bitcoin จะเหลือศูนย์ <laughs> คงไม่ใช่แบบนั้นนะเนาะ ก็ลองศึกษาลองจับตาในช่วงนี้กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับโอเคเราพูดถึงเรื่องของกาวมาค่อนข้างที่จะอยู่พอสมควรแล้วเนาะขอมาพูดถึงในกรณีที่มันจะลงบ้างล่ะสมมุติถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง The Moon นะครับผมช่อง The Moon ก็ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะก็ได้ทำในเรื่องของตัว Technical Analysis ล่าสุดนะฮะก็เป็นในเรื่องของตัว Bear Flag นั่นเองนะซึ่งก็หลุดแนวต้าน ขออภัยแนวรับตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราวัดในส่วนของตัว target แบบคร่าวๆเนาะซึ่ง มันไม่ชัวร์อยู่แล้วนะว่า target มันจะถึงแบบนี้ตรงหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าตาม สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นหรือว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ bear flag เนี่ยก็คือ หน้าตามันเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมสำหรับตัว ชาร์ตนะครับผมซึ่งก็ target ก็คือความยาวของ ก้านหรือว่าด้ามโพด้ามธงนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถ้ามันเป็นไปตามแบบนั้นจริงๆก็อยู่ที่ราวๆ โอ้โหโหดอยู่เหมือนกันนะคือต่ำกว่า 20,000 นะฮะซึ่งก็ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นหรอกมั้งเพราะว่าถ้ามันถึงขนาดนั้นน่ะ มันก็คือจะไปอยู่ ต่ำกว่าไฮเดิมในตอนปี 2018 เสียอีกนะครับผม 2017 2018 เนาะซึ่งผมมองว่ามันไม่น่าที่จะไป ตกลงไปถึงหัวเดิมหัวไฮเดิมของ ไซเคิลก่อนหน้านั้นนั่นเองนะยังไงก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของตัวชาร์ตต่างๆเหล่านี้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสิ่งที่น่าสนใจเนาะซึ่ง อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมก็คือวันที่ 11 เดือนเมษายนนะครับผมก็คือจะประกาศในเรื่องของตัว CPI หรือว่า Consumer Price Index นะครับผมรู้ว่า เงินเฟ้อนั่นแหละนะครับผมของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่ง รอบที่แล้ว 8.5% ถูกต้องไหมก็เลยได้ทำให้เฟดเนี่ยค่อนข้างที่จะกลุ้มใจหรือว่าก็ต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มันหยุดเงินเฟ้อเพราะว่ามันเติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเลยเนาะก็เลยได้มีการขึ้นดอกเบี้ยอะไรต่างๆก็ว่ากันไปทำให้ตอนนี้ระเนระนาดอยู่พอสมควรนะฮะ ซึ่งนะครับผมถ้าเราเข้าดูข้อมูลนะฮะ ถามว่าแล้วมันยังไงพี่เข้มสำหรับ CPI ในครั้งหน้าหรือว่าในวันที่ 11 นี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะ คือตั้งแต่แบบผมลองดูเนาะ คือการคาดการณ์นะครับผมตั้งแต่ตอน ปี 2020 นะครับผมเดือน ตอนเดือน December ปี 2020 เนาะ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะเขาก็คาดการณ์เนี่ยเป็นตัวเลขที่แบบ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะ ไม่ว่าจะเป็น 1.1 1.3 1.5 1.7 2 4 5 5.8 6.8 7.0 7.9 ไปเรื่อยๆ 8.4 อันนี้คือเดือนที่แล้วคาดการณ์ว่า 8.4 ถูกต้องไหมแต่ออกมาจริงคือ 8.5 ก็เลยได้ว่าเกินความคาดการณ์ แต่รอบนี้ฮะ รอบนี้ คาดการณ์ที่ 8.1 คาดการณ์ที่ 8.1 forecast ที่ 8.1 ออกมา เท่าไหร่นี่ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ประเด็นคือมันมีการคาดการณ์ว่ามันจะลดน้อยลง ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตั้งแต่ตอนปี 2020 ยาวลงมาเลยก็ได้อะประมาณ เนี่ยคือ ตั้งแต่ปี 2020 แล้วอ่ะคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นมาตลอด แต่เพิ่งที่จะมีครั้งนี้ คาดการณ์ว่ามันน่าที่จะนิ่งๆ ทรงๆ หรือ อาจที่จะลดลงด้วยซ้ำสำหรับตัว CPI นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าค่าจริงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ถ้าเราดูผมคิดว่าตอนนี้ ก็มีโอกาสแหละเหมือนกันนะ อันนี้ไม่มีใครรู้นะฮะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัว CPI ยังไง ถ้าใคร พอมีข้อมูลอะไรจะเสริมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ คนที่เข้ามาอ่านก็จะได้ประโยชน์กันไป ซึ่งสมมติถ้า inflation มันลดลงเนี่ย อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดี ต่อการปรับ การขึ้นดอกเบี้ยในครั้งหน้า แล้วก็ตลาดน่าที่จะ happy ถ้ามันลดลงนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ก็นี้ข้อมูลนี้ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ก็ที่นี้เท่านั้นนะครับผม ไม่ว่า Bitcoin ราคาจะขึ้นจะลงอะไรแต่ยังไง แต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลก็คือตัวความแข็งแกร่งของ Network Bitcoin ตอนนี้ all time high อยู่อย่างต่อเนื่อง อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะสำหรับตัว Network Bitcoin นะครับ ผมคิดว่าสำคัญมากกว่าราคาอีกนะครับผมก็คือในเรื่องของตัว hash rate คือ Bitcoin ผมมองว่าถ้ามันไม่ศูนย์ก็คือไปเป็นล้านอ่ะ คือถ้ามันไม่ work ก็คือเหลือศูนย์อ่ะพูดง่ายๆนะครับผมแต่ถ้ามัน work มันแข็งแกร่งมันมี hash rate สุขภาพมัน healthy เนี่ยผมคิดว่ามันก็ คือขอให้มันอยู่กับเราได้ยาวๆอะไรแบบนี้ถ้าตรง hash rate เนี่ยมันเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะหรือว่าความแข็งแกร่งของ Bitcoin มันเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมซึ่งก็จะช่วยปกป้องในเรื่องของการโจมตี network ของ Bitcoin ได้นั่นเอง ประกอบกับในเรื่องของตัวความยากในการขุด Bitcoin ในขณะนี้ ก็เลยได้ว่าเพิ่มสูงขึ้น ก็คือหมายความว่าคนเนี่ยแข่งกันขุด Bitcoin ที่เหลืออีกประมาณ 10%ที่เหลือเนี่ย เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะครับ ก็บ่งบอกว่าคนขุดก็ขุดกันอยู่อย่างหนัก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ healthy แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับ network ของ Bitcoin นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีแล้วกันเนาะก็ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนๆเนาะแต่ก็ผมคิดว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำให้เรา อาจที่จะไปศึกษาข้อมูลหรือว่าไปเที่ยวปิดจอกันบ้างนะผมก็ว่าจะไป หาที่เที่ยวแล้วนะฮะว่าจะไปรถทริปสักหน่อยนะครับผมขับรถเที่ยวแล้วนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงที่ position ผมก็ค่อนข้างน้อยเนาะตอนนี้มีอยู่แค่ Bitcoin แค่อย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับตัว altcoin ต่างๆก็ไม่มีถือเลยนะฮะยังไงก็แต่ผมก็ยังรอจับตาอยู่อย่างใกล้ชิดนะเพราะว่า คือเวลาที่มันตกมามากๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็อาจที่จะ ออกจากตลาดถูกต้องไหมแล้วค่อยกลับเข้ามาตอนที่มันพีคแล้ว แต่ผมมองว่าเราอย่าไปทำอย่างนั้นเนาะคือโอเคเราไม่มี position ไม่มีปัญหานะแต่เราเอาช่วงเวลาที่เราไม่มี position เนี่ยไปศึกษาข้อมูล ไปเติมความรู้ให้กับเราแล้วก็จับตาดูตลาดอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเวลาที่มันกลับมาเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นโอกาสสำหรับเรา ที่เราอยู่เฝ้ามันอยู่เรื่อยๆก็เป็นไปได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะ สวัสดีครับ